ต่อไปคือชาวลัคนาราศีมิถุน ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นมีดาวเข้าไปทับลัคนาถึงสามดวง ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธ ดาวศุกร์ และดาวราหู ดาวพุธได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับ แล้วก็มีดาวราหูไปทับลัคได้ตำแหน่งเป็นปกิณกะโชค มีดาวศุกร์เข้าไปอีกตัวหนึ่ง ศุกร์กับพุธนั้นเป็นคู่ธาตุ ทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นมีอารมณ์ทางเพศอย่างพลุ่งพล่าน มีอารมณ์ทางเพศอย่างมาก มีความว้อนอย่างมาก มีความปรารถนาที่รุนแรงในเรื่องกามอารมณ์และเรื่องรักๆใคร่ๆอย่างมาก แต่อย่างไรก็ดีครับ ถ้ามองไปถึงในเรื่องของลาภผลเงินทอง ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นยังมีเงินมีทองใช้ตลอด ราหูได้ปกิณกะโชค คุณไม่ต้องกลัวหรอกครับ เงินจะไม่ขาดมือ คุณจะช็อปเท่าไหร่ คุณก็ยังมีเงินเหลือ คุณจะใช้จ่ายยังไงก็ตาม คุณก็ยังมีอินคัมเข้ามาอยู่ดี ฉะนั้นเรื่องเงินจึงไม่น่าเป็นเรื่องที่จะต้องเป็นห่วง ส่วนในเรื่องของงานนั้น ดาวพฤหัสนะครับ ยังโคจรอยู่ในภพอริ งานของคุณยังไปได้ แต่พยายามระมัดระวังอย่าไปวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่นมากนะครับ ดาวอยู่ในเรือนเรือนมรณะครับ ดาวการงานนะทำให้ชาวมิถุนนั้นมีความนะครับรู้สึกบางทีก็เบื่อผู้ร่วมงาน คนที่เป็นเจ้านายเขาก็มีความรู้สึกเหม็นหน้าลูกน้อง เบื่อหน้าลูกน้อง ลูกน้องทำอะไรไม่ค่อยได้อย่างใจ สำหรับชาวลัคนามิถุนนะครับ ในเรื่องของความรัก ผมบอกไปแล้วว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีอารมณ์ทางเพศมาก หื่นกามอย่างมากครับ ฉะนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนหลายคนนะครับที่ยังโสดอาจจะหมดไปกับเรื่องของการใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อความสุขก็ได้ นะครับ ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้ว ช่วงนี้จะหงุดหงิดแฟนจะทะเลาะกันเพราะเรื่องในมุ้งเรื่องการอยู่กินหลับนอน ไปดูให้ดีนะครับ